คนร้านก็ คน
สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel ครับ นี่ วันนี้มาดู
คนเดียว
กั้งตัวเป็นๆกันนะฮะ โอ้ย หน้าตาเหมือนตัวอะไรเอ่ย เหมือนกับตัวเอเลี่ยนอะไรสักอย่างนึงนะครับ ตัวนี้ตัวใหญ่นะ น่าจะเป็นตัวเมียครับตัวนี้นะ ดูสิ โอ้ นี่ดูซูมกันชัดๆเลยนะครับ ตอนนี้หากินยากแล้วนะครับ กั้ง ไม่ทราบว่าออกประเทศไหนกันหมดแล้วนะฮะ หรือว่าคนจับหาไม่เก่งก็ไม่รู้นะครับ ได้มา3ตัวนะครับ เรือทั้งลำ <laughs> นี่ครับ3ตัวนี่อยู่นี่2ตัวนะ นี่2ตัวอยู่นี่ กั้งนี้อยู่ในตระกูลของกุ้งนะปูพวกนี้ครับ โอ้โห น่ากินมาก กั้งกระดานนี้เขาจะไปนึ่งนะแล้วกินเนื้อมัน
ขีดนึงไม่ใช่งั้นนะที่เขาไปนะ โลขีดแล้วเป็นโลเท่าไหร่
ฮะ
โลกที่ เห็น
ตอนนี้โลละ
เอาตัวเล็กไปใส่ลง
ตอนนี้กั้งโลเท่าไหร่นะฮะ ตอนนี้กั้งเขาขายโลเท่าไหร่
ท่าปูเลยครับ
ข้าวปู
ครับ
ว่าราคากั้งนี่เท่ากับราคาปูนะครับ ถ้าสมมติปู280ไอ้นี่ก็280นะ
ใช่ตามไปด้วยเลยราคาเดียวกัน
ตามราคาเหมือนกัน
ก็ใส่ไปกับปูอะ
ก็ใส่รวมไปเลย
อ๋อ มันเป็นราคาเดียวกับปูก็ใส่รวมกันบางทีถ้าเกิดปูขาดเนี่ยเขาก็ใส่นี่ไปนะฮะ
ก็
ก็คือผสมกันไปได้นะครับ เพราะว่าเป็นราคาเท่ากันเลยนะ กั้งนะกั้ง ด้านหลังมันจะเป็นงี้นะโอ้ดู มัน เหมือนไอ้ขาแมงมุมเลยนะ2 4 6 8 10ขานะฮะ ตัวนึงมี10ขานะ ตัวนึงมี10ขาไม่มีปากอยู่นี่นะ นี่ครับกั้งกระดานนะฮะ มีเปลือกแข็งนะครับไว้เป็นเกราะกำบังตัวเองนะครับ
ขนาดตัวแข็งนั้นยังไม่วายถูกกิน
มีอะไรกินมันได้ครับ
หมึกกระดอง
ยิงอ่ะ เฮ้ย
หมึกกระดองกินมดกัดคัดกรับกรับกรับไปเลย
โหหมึกกระดองกินกั้งได้นะครับเหลือเชื่อครับ พี่บอก
ตกลงนี่ไม่เอาใช่ไหมปูเนี้ย
เอาครับ2 โลครับ นี่ครับไม่น่าเชื่อว่าขนาดมีเปลือกแข็งก็ป้องกันตัว
เดี๋ยวจะไปให้คนที่ก็จองไว้
โดนหมึก กระดองกินได้นะฮะตัวนี้โอ้โหกินได้ไงมันแข็งขนาดนี้ครับนะ
ปูเนี่ยหมึกกระดองก็กินมด
ปูหมึกกระดองก็กินได้
กินได้กัด
โอ้หมึกกระดองมันตัวใหญ่นะ
ฟันแข็ง
มันแข็งหมึกกระดองพี่บอกนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับกั้งกระดานบางเบิดนะครับ สวัสดีครับ